วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ซึ่งเป็นครั้งที่ สิบห้า ที่ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho sambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณมาคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhamme name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayaṃ vahaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, โยคะวัสสปวัตตังอสุมิตยัมหิปิติเทวยถาติทันเตเกกังวินาตทิตะเรสมสัมเพภเวนะโลเกกถาจิ จะจิเรนจาปตุพุตังคัมภีรยานวิสยังอติตุทุตตสถัง วิญญูหิปันติตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลัพพเนียงเกสันจิสุติ วิธิตังคุณกายตายะนาเม หิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสิสุทธปัสสาทันฐานังปุยติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพาน นะสัจฉิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลส มละโสธนะสิทธิอาจะสาธุหิอัตถกุสะเลหุปะเสวเนียงปาเนหิจปิสารนังคมะนิยเมวะตสมาหิตังติรัตนังสารนังคะตัมหะ ลัตตินทิวังคณเนสุ นัมัสสมนาปูเชมะจาปิสตะสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปา ลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสสถาปิสุวัติโหตุโยเจทธรรมวินยัมหิปา มานพุโตโลกุตตราภิสมโยนิยโต สุโพชังตโสปะนิสส ยะจายมะยะยะอยัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปะสาธการโรแปดนมการสิทธิคาถาโยจักขมาโมหะ มลาปกัตโทสมังวะพุทโธสุคโตวิมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังติ ศิรัสสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรยา จะวินาสเมนตุธโมชโย ชะทะโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธรรมทรัสสะธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจิโนธัมมังวรตัง ศิรัสสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรยาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุยุโคโยโล กัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังติ ศิรัสสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสมันตริยาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการ อัฏฐกถานโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยัสสะสัตุกังนะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะ วัตถุตยัสสปินะโมกะระปะภาวะเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกรัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสุเอมัมเมสุตังเอกังสามิยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวันนิมาตาวิคุสังเคนะสัตติงปจมันเตหิภิกขุสเตหิสเพวาราหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตายปิยนะ สันนิปติตาหุนติภควันตังทัสเนยภิกขุสังคัญจาตาโขจตุนันสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตาทาโหสิยยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิมหาวันนิมาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวารันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตายปิยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสเนยภิกขุสังคัญจา ยันนุนามยัมปิยนะภควาเตนุปัสสังกมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภสยมติตโกตาเทวตาเสยทัปปินะมา นะมะพลวะปุริโสสมัญชิตังวาพหังปสาเรยปสาลิตังวาพหังสัมมัน สมัญเชยะเอวเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระ โตปตุระหังสุวัตโกตาเทวตาภควันตาภิวาเทตวะเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตังทิตโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิมหาสมโยภวนาสมิเทวกายสมกตาคาตัมหัง อิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวเนตานิขเหตวะอินทริยานิรักขันติปันติตาติเอตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีขังอินทขีลังโอหจัมมะเมชาเตจรินติสัทธาวิมาลาจักกุมตาสุทันตาสุสุนคติตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณคตาเสนะเตคมิสันติอปยาภูมิวายามานุสังเทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสันตีติ ตะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะเทวตาสันนิปติตา เหสุง เสยถาปิไมหัง เอตาระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตามัฏฐานา อะระหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยถาปิไมหัง เอตาระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนัทัสสะทุกังมนะสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัง ภันเตติโขเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะสีโลกมนุกัสสามิยะถะภมาทัสสิตาเยสิตาคิริกพรังพหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสาลินา โลมหังสามสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทาวิปัสสันนมลาปิลา พิโยปัสสเตยสวามณิกปิโรวัฏเวตโตมันตยิสตาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาตภิกวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง ติสัมปตุระหุญาณังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตามัทหงสาหัสสังสะ สัตริงสตาเกสหัสสนามนุสานะพันธสุงอเปเกนันตมัทสุงทิสาสภาพุทธาหงตจะสภาปิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนาตภิกขโวเยวังกิตยิสมิกิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสวยขภุมกปิรวัตวอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสินมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ชสหัสสาเหมวัตายขนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสินมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสตาคิราติสหัสสายขนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสินมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนาอิเจเตโสรสสหัสสายขนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสินมุทมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติวนาวิสามิตาปัจจสตายขนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสินมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคิโกเวปุรสาวินิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยขนังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชคิโกโสปะคสมิติวนังปุริมัจจติสังราชาตตลโตวสาสติกันตปนาธิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุตตปิตสภาโออินทนมามหาปลาอิทิมันโตชิติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชวิรุโธตปสาสติกุมพัตนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภาโออินทนมามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินักขนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภาโออินทนมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน มัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอุตรัจจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยังคณาธิปติมหาราชายาสาสิโสปตปิทัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมะทิสังทัตรัตโททกิเนนวิรุฬหโกปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรติสาทัตลมนาทังสุวรรณกปิรวัตเวเตสังมยาวิโนทัสสาคุวัญจนิกาสักขสถามายา กุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกมะเสโทจัตตินมันโทนิมันตุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุตโตจะมันตลิจิตเสโนจักันทโพนโลราชาชโนสโภอคุปัญจสิโกเจวะติมพลุสุริยวัชสายเตจัญเยจราชโนกันทภาสหราชพิโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนาทักุณภาสานาคาเวสรัตหาตัชกากัมพะลันสัตลาคัวปายาคาสหายาติปิยมินาทัตตลตาจะอกุณคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสภคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหา ยสาเตวนมัชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสันนามังอภยันตทนานาคราชานามาสิสุพนโตเขมามกสิพุทโธสันหหิวจาหิอุปวหายันตานาคสุปนาสารนามากังสุพุทธังชิตาวชุระหเทนะสมุทังสุราสิตาปตโลวสาวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกลกัญชามหาปิสมาอสุราธนาเวคัสสะเปปะจิติสุจิติจาพหรัตโทนามุจิสหสัตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวะพลิงเสนังลาหุมันทมุปากมงสมโยธนิปัตตันเตภิกุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโทวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวโสโมจะยัสสะสหเมตกรุณากายิกาคุเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสสทากยาสเพนานาตวันนี้โนอิทิมันโตชิติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสามาจาตุเวยามาจันทสูปนิสเทวาจันทมาคุปุรากิตาสุริยสุปนิสเทวาสุริยมาคุปุรากิตานักตานิปุรากิตวาคุมันทวลากา วสุนังวสุวเสโทสโกปะกปุรินทโททเสเตทัสทากยาสัพเพนานาตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโน วัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนาทาโคสหพุเทวาชลามคิสิคาริวาริตกาจโรชจะอุมาบุพานิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุริยะ ลุจิลาคัวคัวสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิตาปทุสิกาคูคูมโนปทุสิกาทาคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโน มัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสุกาการมหารุณาคู เวคณสาสหคาโอทาตะไคหะปะมุขาคูเทวาวิจักนาสถามัตตาหารคชามิสกาจายสสิโนธนยังอาคาปชโนโยทิสาภิวสติ ทัสเสเตทัสทากยาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนลปิตกาลมะเสถาชุติธรรมาจะอาสวานันมานาลานิโนอาโคอัตโคปรานิมิตาทัสเสเตทัสทากยาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน มัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง เทเตเทวนิกายาสเพนันตวันนิโนนามันวะเยนะคันฉุงเยจันเยสติสาสหภวุฒชาติมังคีลังโอคตินมนาสวังทะเคโมคตารังนาคังจันทวสีตาติตังสุภมาปรมโตจะพุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมโรติโสจาโปรภคสมิติวนัง สหัสพมโลกานังมหาภมาปิติตติอุปปโนจุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสทัสเสทะอิสรากูปัญเจกสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาเหริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมรเสนาภิกมิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทาคณตาพันธตาลเกนะมันธมัตถุโอสมันตาปริวาเรธมาโวมุญจิตาโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปนินาตละมหัจจะสลังคตวานาภิลวังยถาภวุสโกเมโกธนายโตสวิจิโกตทัสโสปจิทาวติสังพุทธวสียมเส ตัญจะสปังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชนาทภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุงสิตวะพุทธศาสนังวิตลาเคหิปกามุงเนสังโลมังปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังขามาพยติตายสสิโนมทันติสหปเตหิสาวกเตชะเนสุตาติสิบเอ็ดบทสูตรมังคลสุตตัง อเสวนาจะพลนังปันติตานันจะเสวนาภูชาจะภูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสวโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาสะอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจะจัสสิปัญจะวินัยโยจะสุขิ สุสิกิโตสุภาสิตาจยาวจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังอุ ปุตตะทารัสสะสังคโหอนากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยา ตะกานันจะสังคโหอนวัชนิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาระตีวีระตีปปามัชฌปานาจะสัญญโมอปะ มาโทจะธเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะ จัสสตาสมยาสมนานันจัตสนังปะเลนะธัมมสากัจฉาเอตังมังคลมุตตมังตะโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตังมังคลมุตตมังพุทธัสสะ โลกธัมเมหิจิตตังจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปาราชิตาสัมพัทธโสถิงคฉันติเต ตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติยา โหตุขยังวิราคังมะตังปณิตังยะทัชคาสกิยมุนิสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกันจะมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสัตตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขทัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตานะมะ มนัสสะทเทนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตามะตังวิไคหารตามุทานิพุติมุชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภาวังวิรัตตจิตายะติเกภวัสสมิงเตขินพิชาอวิรุธิชันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาอัตตะ ทันตัสสะโปสตนิจจังสัญญา ตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะ มาโรสหพรหมุนาชิตังอปะชิตังกะอิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกปุตตะสูตรภาสิตมิทังเตนะวะคะภควตาชนตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมะอนุสะเวนะมาปะรัมมะปะระยามาอิติกิริยามาปิตะกะสัมปทาเนนะมา ตักกะ เหตุมายะนยะ คะเหนานะมาอากาปะระปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาภัพพรูปตายะ มาสมะโน โนครุยะธาตุเมเหอต นาวชเนยถะ อิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวชะอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธิน นาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติถะตุมเมเหปะชะเหยยถะตถาตุมเหอตนาวชาเนย ยถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญู ปสัทธาอิเมธัมมาสมตะสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชวิหะเลยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตรอุปนียติชีวิตมัปปะมายุงชรูปนีตัสสนะสันตินา ตานาเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปะมายังชรูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังมยังมรเนเปขมโนโลกามิสังปชา เหสันติเปโขโยทกายเยนะสังยโมวาจยะอุทะเตเจตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจาริสัพเพสังขารานิจจาติอิทธาปัญญายะปัสสติอิทธานิพพินทติทุกเขเอสะมโควิสุทธิยสัพเพสังขาราทุกชาทุกขาติอิทธาปัญญายปัสสติอิทธานิพพินทติทุกเขเอสะมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทธาปัญญายะปัสสติอิทธานิพพินทติทุกเขเอสะมโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนปชาดุอปันนกัญญาณเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตา ทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวนานิจะอารามะรุกขเจตานิมนุสสาพยตัชชิตา เต เนตังโขสรนังเขมังเนตังสารณะมุตตมังเตเนตังสารณมาคัมมะสัมพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคะโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังสุขะสมุปปาทังทุกขสะจะอติกะมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาติตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาติตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนังจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภูวายกับบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันติตังตังเวปเตกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิชรานังชนังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมัมหิพยาธิอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมมัมหิมรณะอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาเพหินันทาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมหิยบินังปัจจเวคิตปัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขภยปัตตาจนิพยาสุขปัตตาจนิโสกโรตุสเพปิปานิโนอิตาวตาจามหิสัมปตังปัญญาสัมปตังสเพเวเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยทนังทัตันตุสัทธายะสีลังรักตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวสันติวิหาร รวาสินีถูเปกเรโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปุชิตาโสติงกรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนะปฏิอุป อุปสกกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัมปานพุตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจะเตสเพปิทุกขสะกรนตุสักยัง ถาตุจีรังสังตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะภัททายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมจริโยวุติงสปปาปุเนยมะ ธัมเมอริยปะเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา บุญญสิทานิกตัสสยานัญญานิกตนิเมเตสัญจะภคิโนโหนตุสตา นันตาปะปะมานกายเยปิตาคุณวันตายะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสตาทิตันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุ โยนิกาปัญเจกะจตุโวกราสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะชานันติเตวะเทวานเตสังนิเวทยุงมยาทินนานะบุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตาสทาหนตุอเวราสุขชีวิโนเคมัปปะทันจะปะปนตุเตสสา สิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดอันเป็นที่รัก ผู้มีคุณ ผู้มีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกัน ตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม ในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพเจ้าทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด สาธุ